กลับมารับบอลคืนอีกทีหนึ่ง แทงยัดไปข้างหน้าเลยครับลูกนี้ยังไม่ผ่านคลาวดิโอ แล้วจอมาโจโอ้ยิงจากกลางสนามแล้วเข้าเลยครับโอ้โหสุดยอด ว่าจังหวะ เหมือนไม่มีอะไรครับแต่ว่า โอ้โหจอห์นบัตโจครับ ไหวพริบสุดยอดครับ
ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับจากบอลที่ฝั่งเมืองทองขึ้นเกมซะด้วยซ้ำครับพิชาเกี่ยวบอลลูกนี้ไม่ ติดเท้าโอ้โหบัตโจ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ จับแล้วยิงจังหวะเดียวเลยนะครับ โอ้
ธนศักดิ์ไหลมาสั้นๆแล้วมองข้างในเปิดมาอีกทีนึงจะแปะแล้วก็ตัวหลังบีสจวตได้ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยเลยครับ1-0ครับสิงห์เชียงรายบุกขึ้นนำแล้ว
โอ้โหนี่ฮะจังหวะขึ้นทำของเชียงรายครับดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ จากเกมทางขวาที่ ลำเลียงบอลกันขึ้นมาแล้วตรงนี้อินสวอนตักมาแล้วสิทธิโชคเนี่ยครับ ป้ายต่อมาจนถึงสจวตก่อนที่จะยิงเสียบเสาเลยอ่ะ คือมีสิทธิโชคที่คอยดึงตัวประกบให้แต่จังหวะจับแบบบอลมันมาเข้าทางของ
ลูกเตะมุมครับ เปิดมาเสาแรกเอาบอลเลยไปหมด ยังเคลียร์มาได้ครับฝั่งระยอง อนันต์ ล็อกมา อนันต์จะแหวกแล้วให้แล้วดูขวาได้ซัดลูกนี้โอ้โหสุดไปเลยครับ มาจังหวะได้ใส่นี่มองละวินครับ
โอ้โหยัดเข้าเสาแรกเลยนะครับคือวิ่งถอยมาเสมอกับลายของระยองพอดีนะครับ แล้วยืนมีเวลา ตั้งเท้ายิง
ไหลต่อบอลถึงอนันต์ผ่านจอตาได้แล้วข้างใน มีขอปั่นโค้งนี่โอ้โหสุดสวยข้างอนันต์ก็เข้าวานแล้วครับ 1-0 ที่ลำพูนขึ้นนำ
โอ้โหคงสวยกว่านี้ไม่ได้แล้วครับ ถ่ายบอล ขวามาซ้ายครับ แล้วอนันต์ดูนะครับกลุ่มผู้เล่นสิงห์เชียงรายเนี่ยก็คือ ป้องกันโซนด้านในครับ คือบีบให้ได้ช่องแค่นั้นแต่ช่องแค่นั้นนั่นแหละครับ
ผู้สินให้สัญญาณแล้วนะครับ ดูวิ่งมายิงลูกนี้โอ้โหสุดๆเลยครับ มา โอ้โหยิงแบบให้บอลมันพุ่งเสียบสามเหลี่ยมไปเลยนะครับหมดสิทธิ์เลยครับคณพจน์กาดีครับปัดลูกนี้ปัดไม่ออกครับ
โอ้โหดูครับ โอ้โหเลือกปั่นเสาแรกแล้วแหมตรงนี้คณพจน์ปัดได้ด้วยแต่ว่าด้วยวิถีของบอลมันมาแรงแล้วปัดบอลไม่ออกนะครับ โอ้โหยิงลอดกำแพงมาครับ